ล่าสุดชีวิตเปลี่ยนไปตามกาลเวลาจุ๋มแสงระวี จุ๋มแสงระวีไม่ออกสื่อ สามสิบ ปี ลืมภาพเก่าๆไปเลยเมื่อก่อนสวยมาก หลายคนคงยังไม่ลืมสำหรับจุ๋มแสงระวี อัควรักษ์ผลงานกระแทกตามีเยอะอาทิละครแม่เบี้ย ที่ประทะแซบกับพระเอกหล่อลากแซมยุรนันท์บทบาทการเป็นนักร้องของจุ๋มแสงระวีกับค่ายคีตามีภาพหลุดหน้าคล้ายจุ๋มแสงระวีออกมาอีกครั้ง ในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปมากๆ ความชัวร์ต้องไปถามคนเคยใกล้ชิดจุ๋มแสงระวี บันเทิงไทยออนไลน์ไปเจอกับคุณเอชุติมานายนาที่เพิ่งออกมาร่วมเป็นคณะกรรมการในการประกวดรอบตัดสิน จึงต้องเอารูปนี้ไปให้ดูชัดๆว่าใช่หรือไม่ใช่ ย้อนความหลังกันไปหน่อย เอชุติมานายนาเป็นอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และเคยเป็นนักร้องสุดเปรี้ยวแตกกับค่ายคีตาในยุครุ่งเรือง ซึ่งจุ๋มแสงระวีก็อยู่ค่ายคีตาเหมือนกัน พอเอได้ดูรูปหลุดนี้ ก็รีบบอกไวๆรัวๆอย่างตื่นเต้น ใช่ใช่ค่ะ พี่จุ๋มตัวจริงๆ พี่จุ๋มเปลี่ยนไป เพราะเขาไม่สบาย และต้องใช้วิธีการรักษาแบบนี้ก็ให้กำลังใจพี่จุ๋มนะคะ ทุกคนยังคิดถึงพี่จุ๋มเหมือนเดิมนะคะ เรื่องไม่สบายเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะคะ พี่จุ๋มยังสวยเหมือนเดิมอยู่ น้องรักพี่จุ๋มค่ะ เสียงดังได้อีก ยังคิดถึงเพลงของพี่จุ๋มตลอดเวลานะคะ น้องชอบมากๆ ชอบร้องมากๆเลย สนุกสุดฤทธิ์จริงๆ วงเล็บยิ้มกว้าง ทางด้านแฟนคลับของจุ๋มแสงระวีเปิดใจตรงๆว่าภาพนี้หรอ น่าจะใช่พี่จุ๋มแสงระวีแน่นอน ถึงพี่จุ๋มจะเปลี่ยนไปมากๆก็จำได้นะคะ เพราะพี่จุ๋มตอนนั้นดังมากๆ เซ็กซี่มากๆ พี่จุ๋มเคยมาเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนั้นเรายังละอ่อนใสน่ารักเรียนมอต้นอยู่เลย ค่ายคีตาดังมากๆ มาเล่นคอนเสิร์ตที่อุบล ยกค่ายเลย นักร้องฮอตมากหลายคน พี่ฮันนี่พัดสอน พี่อ้อมสุนิสา พี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นต้น จะเล่นคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายแกรมมี่หรือคีตา ก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติให้นักร้องขึ้นรถกระบะ นั่งแห่ทักทายโบกมือไปรอบๆเมืองเพื่อให้แฟนคลับได้เห็นตัวเป็นๆได้ใกล้ชิดด้วย เราก็ชอบพี่จุ๋มเนาะ ซิ่งมอเตอร์ไซค์ตามไปกรี๊ดๆ โอ้ยนานมากๆผ่านไปกี่ปีแล้วเนี่ย เด็กสมัยนี้คงนึกภาพไม่ออกว่าทำไมนักร้องต้องมานั่งรถแห่ก่อนเล่นคอนเสิร์ตด้วยหรอ ประมาณสองเดือนที่แล้วก็เคยเจอพี่จุ๋มที่พารากอน พี่จุ๋มกำลังชอบอยู่ในแผนกเสื้อผ้า จ้องดูตั้งนานตั้งสติว่าใช่ไหมใช่ไหม ก็รวบรวมความกล้าเข้าไปทักว่า ใช่พี่จุ๋มแสงระวีหรือเปล่าคะ แต่พี่จุ๋มก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แม้คุณแม่คะทำไมจะไม่ใช่ล่ะคะ หนูจำได้ หนูจำได้แม่นด้วย เราก็พอจะเข้าใจนะคะว่าทำไมพี่จุ๋มถึงบอกว่าไม่ใช่ตนเอง แต่ถึงพี่จุ๋มจะอยู่ในสภาพไหน เราก็ยังชอบพี่จุ๋มอยู่ค่ะ